เค เค Diamonds คุณกุ๊กไก่ รวิสราคำเมือง มอบโอกาสให้กับน้องๆในงานแถลงข่าว คอนเสิร์ตศิลปินไม่ทิ้งกันครั้งที่ห้า เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจมากความสามารถค่ะสำหรับคุณกุ๊กไก่ รวิสราคำเมือง ซี อี โอ เค เค Diamonds สานฝันมอบโอกาสส่งความสุขในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตศิลปินไม่ทิ้งกันครั้งที่ห้า โดยล่าสุดนั้นได้มีผลงานเพลงสากลเพลงแรกออกมา ความหมายในเพลงคืออยากให้ทุกคนในโลกมีความสุข ฝากผลงานคนไทยไประดับโลก หรือว่า The First Song is so happy พร้อมเผยธุรกิจขายเพชรอัญมณีจนประสบความสำเร็จ จึงได้มอบโอกาสดีๆในครั้งนี้
ก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะที่ได้มางานนี้ เป็นเกียรติมากค่ะ ก็กุ๊กไก่เป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานการกุศลนะคะ เป็นแบบงานเกี่ยวกับบริจาคให้กับผู้ป่วยติดเตียงเนาะก็ได้มาก็มีความสุขมากค่ะ
ครับ
การแสดงก็จะมีเป็นการเต้นนะคะ แล้วก็มอบเงินรางวัลนะคะ ที่กุ๊กไก่บริจาคไปนะคะ บนเวทีค่ะ ใช่ค่ะกุ๊กไก่บริจาคไป สองหมื่น นะคะ มีความสุขมากเลยชอบทำบุญค่ะ ก็ธุรกิจร้านเพชรตอนนี้ก็กำลังไปได้ดีนะคะ ตอนนี้ก็ จำหน่ายแหวนเพชรนะคะ ที่เพจนะคะ แล้วก็มีจำหน่ายส่งออกให้กับต่างประเทศด้วยนะคะ ชื่อเพจนะคะ เค เค Diamond นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ ผลงานในด้านเพลงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นมีเพลงแรกแล้วนะคะ ชื่อเพลง World of Diamond นะคะ ความหมายก็จะเกี่ยวกับ โลกของเพชรอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะสื่อถึง ความสุขอะไรประมาณนี้ค่ะ ในโลกนี้นะคะ ความหมายของเพลงนะคะ แนวเพลงใช่ไหมคะ เป็นเพลงสากล ค่ะ ก็ ตื่นเต้น <laughs> ก็ค่ะ ก็ลง YouTube ไปแล้วนะคะ ประมาณ สองอาทิตย์นะคะ คนดู สองแสน ค่ะ หลายคนชอบมากเลย เพราะว่ากุ๊กไก่ไม่เคยเอ่อร้องเพลงสากลเลยค่ะ ก็ ตื่นเต้น
คาดว่าจะมีเพลงต่อๆไปไหมครับ
ตอนนี้ก็กำลังผลิตผลงานออกมาแล้วค่ะ ก็เป็นสากลเหมือนกัน แล้วก็มีเพลงไทยหนึ่งเพลง แล้วก็จะกำลังผลิตผลงานออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ สมมุติเราสร้างผลงานมาแล้วเนาะ ในเรื่องของเพลงอะไรเงี้ย ก็จะเอาไปต่อยอดในเรื่องของธุรกิจเพชรด้วย เพราะว่าส่วนมากกุ๊กไก่จะทำเพลงเกี่ยวกับแนวแบบเพชร โลกของเพชร หรืออะไรประมาณเนี้ย มันก็สามารถต่อยอดกับธุรกิจขายเพชรได้ด้วยค่ะ ก็กุ๊กไก่ขออ่า <laughs> ตื่นเต้นนะคะ ก็ฝากผลงานนะคะ กุ๊กไก่ได้ที่เพจนะคะ เค เค Diamond นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ เค เค Diamond ค่ะ ก็จะมีทั้งขายเพชรด้วย แล้วก็ลงเพลงตัวเองด้วย ทั้งเพลงไทยสากล มี เอ็ม วี แล้วก็อาจจะมีละครในอนาคตค่ะ ก็ฝากติดตามผลงานทั้งเพลง แล้วก็ธุรกิจขายเพชรด้วยนะคะ ก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าทั้งเพลงหรือว่าในด้านอื่นๆด้วย ธุรกิจเพชรด้วย เอ็ม วี ทั้งละครด้วย เยอะมาก ฝากติดตามด้วยค่ะ